ทราบกันอยู่ดีนะครับว่าในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับรอบสองก็คือมาจากแหล่งพื้นที่สาธารณะก็คือตลาดนั่นเองนะครับ
ค่ะและ
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
กันเพื่อไม่ให้โรคแพร่กระจายถ้ามันเกิดขึ้นมาทำอย่างไรเอาให้อยู่ เหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วไม่ใช่กลุ่มแพทย์หรือกลุ่มทางผู้ว่าหรือกลุ่มผู้บริหารชนะทุกคนแสดงว่าทุกคนเนี่ยเราพยายามปกปิดหรือบิดเบือนข้อมูลเมื่อไหร่ ตรงนี้จะเกิดปัญหาเราตัดลุกไม่ทันนะครับ ด้วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส มณฑลเหอเป่ยและก็แพทย์ผู้นี้รายงานออกไป ว่ามันมีโรคคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ทางผู้บริหาร เมืองอู่ฮั่น ก็เลยสั่งสอบสวนแพทย์คนนี้ ว่ารายงานทำให้
น่าซื้อของกรมอนามัย เนื่องจากตลาดสดเป็นแหล่งจับจ่ายสินค้าของประชาชนในจังหวัดและตลาดขนาดใหญ่บางแห่งนะครับยังเป็น
หนึ่งคนที่ว่านี้มีความเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครต้องขออนุญาตเอ่ยจังหวัดนะครับเพราะว่า เราสืบสวนโรคแล้ว น้องผู้หญิงที่ติดมา
สาม สอง กิจกรรมล้างตลาดทั่วไทยไล่โควิด สิบเก้า ต้อนรับปีใหม่ของจังหวัดตรังนะครับเราก็ได้เริ่มณบัดนี้แล้วนะครับ
จะดีกันชัดล้างตลาดทั่วไทยไล่โควิด สิบเก้า ต้อนรับปีใหม่วันนี้นะคะ เป็นการประกาศให้รู้ว่าจังหวัดตรังของเรานะคะโดยเด็ดขาดนั่นเอง
เพราะว่าสถานการณ์ของตรังณปัจจุบันก็คือปราศจากผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ
ต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านนครตรังและลำดับสุดท้ายค่ะ ตัวแทนอสมจังหวัดตรังนะคะ
ในส่วนของอสมเราลืมไปไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นบุคคลนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับ ในถุงกิฟต์เซ็ตจะเห็นได้ว่ามีน้ำยาซักผ้าขาว หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับน้ำเก้าทุกคนนะครับ
ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ที่เราต้องร่วมปฏิบัติอย่างที่บอกไปนะครับก็คือเรื่อง
ผู้ว่านะครับ ใครเข้ามาในตลาดช่วยรณรงค์ให้ใส่แมสด้วยเนาะอ่าช่วยกันช่วยกันตอนนี้เราปลอดอยู่นะเรามีติดอยู่คนเดียวเองนะครับแล้วหายแล้วตอนนี้
การสวมแมสครับสวมหน้ากากนะครับหรือหน้ากากอนามัยนะครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับในทิศทางในทิศทาง
ครับครับ มาซื้อของ
อันที่สองครับ ที่ต้องปฏิบัติต่อก็คือการล้างมือบ่อยๆอาจจะล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่นะครับหรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับอันนี้คือวิธีการที่
แล้ว ตอนนี้ ใส่แมสทุกครั้งนะเวลาออกมานะครับขอบคุณมากนะครับ
ว่าแน่นๆนะคะ
เทศบาลนะครับ
ก็
ใครมาซื้อของขอให้ต้องใส่
อาจจะเดินวนก่อนสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะคะ
นะครับอันนี้คือวิธีการง่ายๆที่เราสามารถที่จะป้องกัน
เห็นความร่วมมือของกิจกรรมในวันนี้แล้วนะคะ ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่า
ยกห้านิ้วนะครับห้านิ้วเพื่อหยุดโควิด
สต็อปแน่นอนค่ะโควิดไม่กล้าเข้ามาเลยนะคะ
ควบคุมจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับทั้งหกจังหวัดภาคใต้ตอนล่างของเรานะครับ ที่ได้มาล้างตลาดสดเทศบาลนครตรังนะครับนครตรังนะครับที่เรื่องในเรื่องของสถานที่และก็ในส่วนของอุปกรณ์ การตลาดครั้งนี้นะครับ
อุปกรณ์ตามที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ เราก็จะมีหมวก แมสนะคะค่ะหมายถึงหน้ากากอนามัยนะคะถุงมือ แล้วก็ไม้นะคะขอให้ทุกท่านค่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ที่สิบสองจังหวัดยะลานะครับพร้อมด้วยทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ทางเทศบาลนครตรังนะครับได้มาจัดกิจกรรมล้างตลาดสดของเทศบาลนครตรังซึ่งเป็นการ รณรงค์ป้องกันเรื่องของโควิดนะครับเป็นการวางมาตรการในเรื่องของของความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการซื้อของที่ตลาดสดนะครับ แล้วก็ให้ทางเทศบาลในฐานะที่กำกับดูแลตลาดครับได้มีมาตรการป้องกันนะครับในการคัดกรองคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดสดนะครับ ให้มีตรวจวัดอุณหภูมินะครับให้มีการใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประชาชนที่เข้าไปใช้นะครับรวมถึงให้มีการจัดระเบียบร้านค้าให้มีระยะห่างนะครับตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง มาตรการนี้เป็นการเป็นการป้องกันนะครับในเรื่องของโควิดจังหวัดตรังซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของโควิดจังหวัดตรังเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนนะครับแล้วก็ณขณะนี้ผู้ติดเชื้อเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย ที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลตรัง ก็หายดีเป็นปกติเพิ่งกลับไปบ้านเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้ในมาตรการของเราในจังหวัดตรัง